อ้าวแต่เศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะคะเราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปมีเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องดีที่กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยนะคะเขาส่งเสริมให้เกษตรกรที่มีที่แต่ละเล็กละน้อยรวมกันเป็นแปลงใหญ่ๆเพื่ออะไรนะคะมีประโยชน์หลายอย่างราคาสินค้าจะได้ไม่ตกต่ำนะคะการซื้อปัจจัยการเกษตรจะได้ราคาที่ถูกกว่าเพราะว่าซื้อในมูลค่าเยอะๆแต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเหมือนกันวันนี้คุณดวงกมลแสงจันทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะคะจะไปพูดคุยประสบการณ์จากคุณพสิทธิ์สุขสวัสดิ์เป็นประธานเครือข่ายแปลงใหญ่ภาคเหนือจะมาเล่าประสบการณ์แนวทางการวางแผนและก็บริหารจัดการเกษตรแปลงใหญ่ให้ฟังไปติดตามกันเลยค่ะ
อืม ครับ
ความสำเร็จของการรวมกลุ่มเครือข่ายแปลงใหญ่ภาคเหนืออย่างมีประสิทธิภาพทำให้เกษตรกรเข้มแข็งและมีรายได้ค่ะวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติมานั่งพูดคุยกับคุณพสิทธิ์สุขสวัสดิ์ประธานเครือข่ายแปลงใหญ่ภาคเหนือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พสิทธิ์คะต้องขอถามนิดนึงถึงการรวมกลุ่มที่มาที่ไปของเครือข่ายแปลงใหญ่ภาคเหนือค่ะมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ แปลงใหญ่นะครับมันเริ่มจากนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผ่านมาทางกรมส่งเสริมเกษตร ในส่วนของจะช่วยเหลือเกษตรกร ให้มีการรวมกลุ่มเริ่มตั้งแต่ผลิตยันกระบวนการขายเองได้ โดยนโยบายเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แปลงใหญ่แต่ละแปลงก็เริ่มจากระดับอำเภอนะครับ จังหวัดแล้วสู่ระดับเขต ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เกษตรกรเป้าหมายของกรมส่งเสริมคืออยากให้เกษตรกรเนี่ยครับมีส่วนในการที่ว่าดูแลตัวเองได้ ทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งในส่วนของหน่วยงานราชการ เพราะว่าระบบของแปลงใหญ่เนี่ยมีเป้าหมายอยู่ที่สามปี สามปีหลังจากนี้ละคือเกษตรกรก็จะดูแลตัวเองได้ ภายใต้นโยบายก็คือว่า หนึ่ง ทำสินค้าคุณภาพ สอง ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต การบริหารจัดการและรวมถึงระบบการขายเองโดยผู้จัดการแปลงเป็นของเกษตรกรเอง เพราะฉะนั้นนโยบายนี้เป็นนโยบายที่จะช่วยเหลือเกษตรกรได้จริง ก่อนหน้านี้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มแต่ก็ไม่สามารถทำตามนโยบายหรือว่าสามารถขายได้ แต่พอนี้นโยบายนี้มาส่งเสริมทำให้เกษตรกรมีแนวทางมากยิ่งขึ้น แนวทางที่พูดถึงก็คือว่าเราจะทำอย่างไร ลดต้นทุนอย่างไร เพิ่มผลผลิตอย่างไร ทำสินค้าคุณภาพอย่างไร และรวมถึงว่าเราจะบริหารจัดการกลุ่มยังไง สุดท้ายมันมาตอบโจทย์ของเกษตรกรตรงที่ว่า ทำได้ ขายเป็น และก็นำพาไปสู่ของว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถต่อรองในส่วนของตลาดได้ เพราะจากปกติทั่วไปเนี่ยถ้าทำเชิงเดี่ยวหนึ่งคนสองคนเนี่ยไม่สามารถเคยว่าไม่สามารถที่จะ ขายผลผลิตหรือต่อรองกับพ่อค้าได้ แต่พอเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ แปลงใหญ่ตั้งแต่สามคนไปก็มีอำนาจการต่อรองมากยิ่งขึ้น มีผลผลิตที่ดีพ่อค้าก็จะเข้ามาเราก็มีอำนาจต่อรองมากยิ่งขึ้นครับประมาณนี้ครับในส่วนของแปลงใหญ่
อืม ค่ะ แล้วการบริหารจัดการเครือข่ายแปลงใหญ่ในช่วงสถานการณ์ปกติ
ครับ
กับช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยค่ะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างคะพี่
อ๋อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ เพราะก่อนหน้านี้เราบริหารจัดการโดยผู้จัดการแปลงเนาะ ที่สมมติว่าครบสามปีไปแล้ว ถ้าแปลงครบสามปีแล้วก็บริหารจัดการเองได้ แปลงใหม่ๆก็จะเริ่มขึ้นมาเอ่อเริ่มไล่ขึ้นมาเพื่อให้ครบบริบท เรามีการทุกๆแปลงครับทำสัญญาหรือว่าคุยกับพ่อค้าและมีการซื้อขายนู่นนี่นั่นชัดเจนแล้ว
ค่ะ
นะครับปกติ แปลงแต่ทุกแปลงเกษตรกรแทบจะไม่มีปัญหาในการขายนะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิดอย่างที่บอก มันไม่มีบาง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 ผลิตภัณฑ์ไม่มี ผู้ค้าไอ้ผู้ซื้อครับมาซื้อยกตัวอย่างอย่างมะม่วงอย่างลำไยครับไม่มีคนมาซื้อเพราะว่า ติดด้วยสถานการณ์ ลำไยเนี่ยจริงๆแล้วเราส่งออกในส่วนของต่างประเทศมะม่วงก็เช่นเดียวกัน เมื่อไม่มีคนซื้อ ก็ลำบากก่อนหน้าสถานการณ์โควิดเราขายได้ตามปกติจะส่งไปไหนไปไหนก็ได้มีพ่อค้ารับซื้อแต่พอใต้สถานการณ์โควิดปั๊บไม่มีคนรับซื้อก็ต้องปรับตัวเอง ปรับตัวเอง เป็นการขายด้วยตัวเองมากยิ่งขึ้นขายในประเทศมากยิ่งขึ้นขายออนไลน์มากยิ่งขึ้นรวมถึง จะต้อง ร่วมมือกับทางหน่วยงานอื่นอาทิเช่นพาณิชย์จังหวัดหอการค้าจังหวัดเพื่อให้เขาช่วยเรามากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้เขาช่วยเราอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีส่วนใช้คำว่า ยังไม่เข้าถึงเท่าที่ควรพอสถานการณ์แบบนี้ก็ทุกฝ่ายต้องช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านรองนายกจุรินทร์นะครับท่านบอกว่าเกษตรผลิตพาณิชย์ขายท่านก็เป็นตัวแทนพวกเราไปขายของให้เรา ท่านเกษตรก็จะมีโครงการ เกษตรช่วยเกษตรกร
อืม
ในการขายนะครับทำให้สถานการณ์โควิดเนี่ย บาง พืชที่ไม่สามารถส่งออกได้ก็สามารถอยู่อยู่ได้
อืม
ภายใต้นะครับจงใช้ภายใต้ว่าการบริหารจัดการที่ดีของกลุ่มนะครับบางกลุ่มก็อย่างที่บอกถ้าบริหารจัดการไม่ดีก็ผลผลิตก็ต้องขายตามสภาพไปแต่บริหารจัดการดีก็จะทำให้ผลผลิตก็สามารถขายได้ราคาอย่างที่เกษตรกรต้องการครับ
ค่ะแล้วเพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเงี้ยค่ะพี่เราจะต้องมีการวางแผนแล้วก็การบริหารจัดการอย่างไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดว่าจะมีสถานการณ์แบบนี้ อย่างยกตัวอย่างมะม่วงเนี่ยมันจะออกประมาณเมษาพฤษภาเราก็มีแล้วเราก็รู้แล้วว่าจะมีพ่อค้าที่ไหนซื้อมีลงที่ไหนรับซื้อเราก็สบายใจแล้วพอมีสถานการณ์โควิดมันคาบเกี่ยวมาช่วงประมาณกุมภาพันธ์นะครับเนาะพอกุมภาพันธ์เสร็จแล้วเนี่ยมะม่วงเริ่มก่อนละ ส่งออกไม่ได้ส่งออกไม่ได้ ผลผลิตจะไปไหน ก็ต้องอาศัย ตลาดภายในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงอย่างเช่นมาเลเซียอะไรพวกนี้ก็ช่วยเราได้อยู่ลำไยก็เช่นเดียวกันต่อด้วยมะม่วงก็เป็นลำไย ลำไยก็เกษตรกร ก็เริ่มที่จะ เรียนรู้ว่าเฮ้ยมันมะม่วงเป็นอย่างนี้แล้วลำไยทำไงก็เริ่มที่จะติดต่อตลาดเอง ผ่านพ่อค้าที่เป็นคนไทยนะครับที่เป็นคนไทยเพราะว่าพ่อค้าคนไทยเนี่ยก็จะกระจายตามตลาดต่างๆตลาดใหญ่อย่างสี่มุมเมือง บ้าง ตลาดไทยนะครับตลาดใหญ่แล้วก็ตลาดทางภาคใต้นะครับประมาณนี้ครับที่ว่าเกษตรกร แก้ไขสถานการณ์ภายใต้โควิดนะครับ
อืมค่ะเห็นว่ามีช่องทางออนไลน์เข้ามาด้วย
ใช่ครับช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางหนึ่งแต่ผมมองว่าประมาณแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เกษตรกร ช่องทางออนไลน์ช่วยเกษตรกรได้ในกรณีที่ว่า ถ้าเข้าสื่อถึงจริงๆนะครับ ตอนนี้ผู้บริโภคเนี่ยสนใจที่จะซื้อของจากชาวสวนโดยตรง หลายๆคนก็สามารถปรับตรงนี้ครับปรับตรงนี้เข้ามา ขายของแล้วก็สามารถขายได้เหมือนกัน
อืม
แล้วก็พยุงตัวเองได้พยุงตัวเองได้ในภายใต้สถานการณ์โควิดเพราะอย่างที่บอกโควิดไม่มีใครออกจากบ้าน เขารอของที่มามาจากชาวสวนมาจากจากเกษตรกรต่างๆมา
อืม
ซึ่งตรงนี้แล้วก็ทำให้เราเรียนรู้ว่า โควิดเนี่ยเราจะอยู่อย่างไรอีกอย่างหนึ่งก็จะมีทางของพาณิชย์จังหวัดของในส่วนของหอการค้าเนี่ยเขาส่งเสริมส่งเสริมว่าขายวิธีการขายออนไลน์ยังไงอบรมเหมือนกันนะครับอบรมว่าเราจะขายออนไลน์แบบไหนเข้า Facebook เข้า Lazada เข้า Shopee เข้ายังไงก็มีการสอนอยู่เหมือนกันทำให้เกษตรกร รุ่นเก่าๆก็เริ่มมามองแล้วจะขายออนไลน์ได้อย่างไรบ้างครับ
อืมค่ะแล้วแผนการบริหารจัดการของกรมส่งเสริมการเกษตรอะค่ะสอดรับกับการปฏิบัติการในพื้นที่จริงมากน้อยขนาดไหนคะ
อ๋อสอดคล้องครับสอดคล้องเพราะว่าอย่างที่ผมบอกตอนแรกก็คือ อ่าทำสินค้าคุณภาพ กรมส่งเสริมก็ ให้กับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดหรือสำนักงานเกษตรอำเภอเข้าไปอบรมแล้วก็สอนว่าเราจะทำสินค้าคุณภาพได้อย่างไรนะครับทำสินค้าคุณภาพอะไรแล้วก็ลดต้นทุนอย่างไร เพิ่มผลผลิตอย่างไรและบริหารจัดการกลุ่มอย่างไรตรงเนี้ยทางกรมส่งเสริมเนี่ยผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอแต่ละอำเภอโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะทำให้เรารู้ว่าเราจะทำตามนโยบายได้อย่างไรรวมถึงสุดท้าย ก็จะมีเอาองค์กรอื่นๆนะครับเข้ามาส่วนมาสอนพวกเราอย่างเช่นอย่างไปรษณีย์ไทย บริษัท เอกชนที่เกี่ยวกับเครือข่ายโทรศัพท์ต่างๆมาสอนพวกเราในการที่จะขายออนไลน์ซึ่งตรงนี้ครับเกษตรกรถ้า เขาเรียกว่าเข้าใจถึงบริบทของกรมส่งเสริมที่ให้มาก็จะรู้ว่ากรมส่งเสริมเขาให้แปลงใหญ่เนี่ยบริหารจัดการ ภายใต้กรอบที่ว่าสุดท้ายเกษตรกรเนี่ยครับสามารถดูแลตัวเองได้ครับ
อืมได้ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องขออนุญาตถามถึงประโยชน์ที่เกษตรกรได้รับจากการเข้าร่วมการเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ตรงนี้นิดนึงค่ะว่ามีประโยชน์อะไรยังไงบ้าง
อ๋อแน่นอนประโยชน์แน่นอนเลยครับเพราะว่าหนึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าการลดต้นทุนเนี่ย มันทำให้ค่าใช้จ่ายคุณน้อยแล้วก็คุณใช้คำว่าต้นทุนน้อยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องราคานะครับอันนี้สองคือคุณจะเพิ่มผลผลิตยังไงบางท่านมะม่วงเต็มต้นเลย ไม่ตัดแต่งผลมันมันก็ออกลูกไม่โตเต็มที่แต่ถ้าตัดแต่งผลมันก็ออกลูกเต็มที่และโต นะครับยกอย่างลำไยก็เช่นเดียวกัน ผลผลิตลำไยเนี่ยถ้าคุณสามารถตัดแต่งกิ่งให้มันต้นต่ำต้นเตี้ยได้อ่าตัดแต่งช่อให้มันมีช่อผลที่เหมาะสมกับต้นมันรวมถึงในส่วนพวกนี้ครับที่ทำแล้วเนี่ยมันก็จะไปลดต้นทุนในส่วนของเรื่องแรงงานเรื่องแรงงานต่างๆเพราะว่าถ้าต้นสูงขึ้นไปแรงงานไม่มีคนเก็บ ซึ่งปัญหาหลักตอนนี้ของเกษตรกรนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะปัญหาเรื่องว่าราคานู่นเนี่ยปัญหาแรงงานก็เป็นปัญหาหลักสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำสินค้าที่ อ่าหรือทำผลิตภัณฑ์ของคุณที่มัน มีคุณภาพแล้วก็ตามนโยบายที่เขาทำมาเนี่ยครับมันก็จะลดต้นทุนคุณไปได้พอสมควร
ขออนุญาตถามถึงความเชื่อมโยงของเกษตรกรเครือข่ายแปลงใหญ่ภาคเหนือนิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับเครือข่ายของภาคเหนือเราเริ่มจากแต่ละจังหวัดก่อนนะครับแต่ละจังหวัดก็เริ่มจากเครือข่ายของแต่ละอำเภอเข้ามาจังหวัดแล้วก็แต่ละจังหวัดก็เข้าสู่ของเขตซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยจะรวบรวมมาตั้งแต่ระดับอำเภอนะครับเพื่อมาแก้ไขปัญหาโดยผ่านการกลั่นกรองของแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดมาเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยเราใช้ตอนนี้คือที่สำคัญเราใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ หลายกลุ่มมีตั้งแต่กลุ่มอำเภอกลุ่มจังหวัดกลุ่มเขตเพื่อที่จะให้ทุกคนทุกๆแปลงนะครับ เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ก่อนภายใต้อย่างที่บอกว่าเกษตรกรต้องช่วยเหลือกันเองก่อนครับเราใช้แอปพลิเคชัน
อืม
ไลน์ ที่เป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีด้วยครับเพราะว่ามัน
อืม
ทุกอย่างมันโอเคหมดเลยมันประหยัดต้นทุนประหยัดการการประชุมปัญหาแก้ไขได้ทันท่วงทีและทุกคนรายงานผลมามันทำให้การเชื่อมโยงเครือข่ายของภาคเหนือเนี่ยเข้มแข็งครับปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขโดย ก่อนที่จะถึงเจ้าหน้าที่ช่วยเราเราก็จะช่วยตัวเองก่อนอย่างที่ผมเน้นนะครับแปลงใหญ่ภายใต้นโยบายที่ว่าให้เกษตรกรช่วยเหลือตัวเองได้ครับผม
ได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่น่าสนใจมากค่ะ และถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกษตรแปลงใหญ่นะคะ ได้ที่แฟนเพจเกษตรแปลงใหญ่ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าโอ้โห
อ่ะ
ประสบการณ์นี่ต้องฟังจากผู้รู้ผู้ที่ผ่านมาจริงๆนะคะ
ครับ อืม